แปลว่าอาจารย์มองว่าตอนนี้แบงก์ชาติดำเนินการเหมาะสมและกับเศรษฐกิจไทยในวันนี้ถูกต้องไหมคะ
ผมคิดว่าโดยรวมก็เหมาะเหมาะกับสถานการณ์ครับ
ท่ามกลางแรงตึงเครียดที่มีอยู่นี้นะครับแถมยังมีข่าวกรณีที่อาจจะมีการแก้ไขกฎหมายว่าในเรื่องของความเป็นอิสระนะครับของแบงก์ชาติรวมถึงการที่จะโอนนะครับหนี้ของกองทุนฟื้นฟูให้แบงก์ชาติแบบนี้นะครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับกับอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือดร.ประสารไตรรัตน์วรกุลซึ่งท่านดำรงตำแหน่งในช่วงนั้นครอบมาหลายรัฐบาลเลยนะครับตั้งแต่ปีห้าสามจนกระทั่งถึงปีห้าแปดด้วย
อืม ค่ะ
วันนี้มาคุยประเด็นนี้กันกับอาจารย์นะครับวันนี้ตอนนี้ดร.ประสานอยู่กับเราในสายแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับดรวิทย์และคุณเฟิร์นครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะมาพูดคุยกับเราช่วงเช้านี้อยากให้อาจารย์พูดถึงมุมมองนะคะแล้วก็แนวคิดที่อาจารย์น่าจะพอเห็นผ่านหน้าสื่อเรียบร้อยแล้วนะคะกับการที่รัฐบาลอาจจะพยายามลดความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ความจริงก็ก็คงต้องเช็คข้อเท็จจริงก่อนนะฮะว่าจะจะทำอย่างไรทำตรงไหนทำแค่ไหนนะฮะโดยรวมก็อยากจะอธิบายเป็นการเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเราพูดถึงอิสระของธนาคารกลางกับกับทางการเมืองนะครับ ในระดับสากลเองเนี่ยก็ก็เป็นที่ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าไป มีอิสระ ซะหมดทุกเรื่องไม่ใช่ นะครับอย่างถ้าเราจะแบ่งกันอย่างที่พยายามอธิบายแบบง่ายๆก็คือเรื่องเป้าหมายในการดำเนินนโยบายการเงิน กับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องการดำเนินการในนโยบายการเงินโดยทั่วไปเนี่ยในเรื่องเป้าหมายเนี่ยนะครับก็ ยังจำเป็นนะฮะจำเป็นที่จะต้อง มีข้อต่อ เกี่ยวกับทางทางด้านการเมืองค่อนข้างมากแล้วก็ความจริงอำนาจสุดท้ายก็เป็นทางการเมืองเป็นผู้กำหนดนะฮะ เราจะเรียกว่า ไม่ไม่หวังที่จะให้ธนาคารกลางมี goal independence ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องอิสระในเรื่อง goal แต่ว่าถ้าได้ goal แล้วก็ รับมาไอ้เรื่อง operation เนี่ยก็จำเป็นที่อาจจะต้องมี independence ด้วยเหตุผลต่างๆที่ที่ผมจะได้กล่าวต่อไปอย่าง goal goal อย่าง goal เนี่ยอย่างอย่างบ้านเราก็ก็เราก็ไอ้เรื่องเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งกำหนดโดยคณะรัฐมนตรีนะครับก็เป็นเป็นทางการเมืองเขาเป็นคนกำหนด ของอเมริกาก็เช่นเดียวกันนะฮะที่เราเรียกว่า mandate ของเขามี double mandate เลยของ Fed ก็คือว่าเรื่องให้ดูแลเรื่อง inflation แล้วก็ดูแลเรื่อง unemployment อย่าให้ unemployment หรือว่าการว่างงานเนี่ยสูงจนเกินไปอันนั้นเป็นฝ่ายการเมืองเขาเป็นคนกำหนดอย่างของเราเนี่ยกรอบที่ ทำงานกันจากกฎหมายปีห้าหนึ่งนะครับเราปรับปรุงกฎหมายแห่งชาติเนี่ยแต่ละปีเนี่ยฝ่ายกรรมการนโยบายการเงินก็ต้องเสนอครม.นะครับผ่านทางท่านรัฐมนตรีคลังว่าเราจะกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อของปีหน้าอย่างไร แล้วท้ายที่สุดทางครม.เป็นคนตัดสินใจ นะครับเขาก็เปลี่ยนได้นะฮะอย่างของเราเวลานี้อย่างเช่น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ก็เป็นเรื่องทางฝ่ายการเมือง
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองเป็นผู้กำหนดนะครับแต่ว่าพอพอเสร็จแล้วก็ต้องได้ operational independence ด้วยเหตุผลอย่างน้อยสามประการด้วยกันนะประการที่หนึ่งก็คือว่าแบงก์กลางเนี่ยอย่างเช่นแบงก์ชาติเราเนี่ยก็มีงานอันหนึ่งเรียกว่างานพิมพ์เงินนะ พิมพ์เงินแต่ฝ่ายรัฐบาลก็เป็นฝ่ายใช้เงินนะอย่างที่ดรวิทย์กับคุณเฟิร์นได้กล่าวแล้ว โดยหลักเรื่อง governance ธรรมาภิบาลเนี่ยก็มักจะวางหลักเอาไว้ว่าไม่อยากให้ ผู้พิมพ์เงินกับผู้ใช้เงินเป็นคนคนเดียวกันหรือว่า ผู้พิมพ์เงินไปอยู่ใต้อานัตหรือว่าอยู่ในอำนาจของของผู้ใช้เงินไม่งั้นก็จะเกิดผลเสียกับประเทศได้ง่ายนะเพราะฝ่ายใช้เงินเนี่ยก็ก็อยากจะใช้เงินได้แบบสะดวกสบายด้วยราคาถูก อย่างเช่นพรรคการเมืองรณรงค์เลือกตั้งเนี่ยก็อยากจะบอกว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วก็จะแจกเงินนะ อย่างตัวอย่างบ้านเราบอกว่าจะแจกทั่วหน้าเลย หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทถ้าเกิดลองมโนลองลองคิดดูนะฮะว่าผู้ใช้เงินกับผู้พิมพ์เงินนี่เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยไอ้หมื่นก็อาจจะเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นห้าหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรต่างๆแต่นึกภาพดูจะเกิดผลเสียกับประเทศอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
หรือเรื่อง ก่อหนี้สาธารณะแล้วไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นต้นส่วนประการที่สองก็คือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยโดยทั่วไปบางทีก็จะเกิดผลระยะยาวผลกระทบระยะยาวซึ่งอาจจะเป็นผลเสียตามมาพวกนโยบายประชานิยมที่อาจจะขาดความรับผิดชอบไปบ้าง แล้วก็ประการที่สามก็คือว่างานของธนาคารกลางหลายอันเนี่ยมันทำไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ไม่ใช่เป็น ที่ที่นิยมของมวลชน เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าจำเป็นต้องทำนะฮะเพราะว่ารักษาเศรษฐกิจ รักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศก็เป็นงานเตือนภัยมีพวกงานเตือนภัยนี่บางที คนคนจะไม่ค่อยชอบด้วยสามเหตุผลนี้เนี่ยเขาก็นิยมที่จะนิยมที่จะให้มี operational independence นะครับกับธนาคารกลางครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ประสานผมขอถามนี้พอดีว่ามันมีประเด็นเรื่องที่บอกอาจมีการแก้ไขกฎหมายในการโอนหนี้กองทุนฟื้นฟูเชื่อว่าหลายท่านจะไม่เข้าใจว่ากลไกตรงนี้มันมีความสำคัญอย่างไร
อืม
แล้วถ้าเกิดมีการโอนให้ธปท.แล้วจะส่งผลลัพธ์อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับผมผมก็อาจจะให้ความเห็นได้เป็นการเบื้องต้นนะฮะเพราะพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพวกข้อมูลข้อเท็จจริงว่าสภาพเป็นจริงเป็นเป็นอย่างไรแต่อันนี้ก้อนนี้ก็คือว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่ในประเทศไทยเมื่อปี สี่สิบ นะฮะ สองห้าสี่ศูนย์ ที่เราเรียกว่า วิกฤตต้มยำกุ้งเพื่อรักษา ระบบสถาบันการเงินเสถียรภาพเศรษฐกิจในเวลานั้นซึ่งก็รวมทั้งพวกธุรกิจต่างๆให้ดำเนินการไปได้ให้ผู้ฝากเงินก็ไม่สูญเสียมากจนเกินไปเนี่ยแล้วก็มีการดำเนินการผ่านกองทุนฟื้นฟูระบบสถาบันการเงินขณะนั้นนะครับซึ่งก็เป็นหนี้ ก้อนใหญ่นะครับณขณะนั้นก็ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทนะครับตอนนั้นก็ตกลงกันแล้วว่านี่มันเป็นปัญหาแผ่นดินเป็นปัญหาประเทศก็เรียกว่าเป็นหนี้ เกิดหนี้สาธารณะอยู่ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านล้านบาท
ค่ะ
สมัยผมเป็นผู้ว่าก็มีความพยายามที่ อยากจะโอนไอ้เจ้าหนี้นี่กลับมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งเวลานั้นเราก็ได้ หารือกับทางรัฐบาลนะฮะว่าว่ามันมันจะเกิดผลเสียเพราะว่า งบดุลของธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนั้นไม่อยู่ในไม่อยู่ในฐานะที่จะรับไอ้หนี้ก้อนนี้กลับคืนมา เพราะมันใหญ่มากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี รับมาหนี้รับมาข้างเดียวนะฮะไม่ไม่มีสินทรัพย์มาด้วยก็แปลว่าก็จะมีขาดทุนจำนวนมหาศาลไอ้ผลอย่างนั้นก็คือว่าคนเขาก็อาจจะเกิดความไม่เชื่อมั่นว่าเอ๊ะธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะ ดำเนินนโยบายการเงินได้อย่างอย่างอย่างมีประสิทธิผลได้อย่างไร เพราะว่าการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยบางครั้งไม่ได้หวังผลกำไรครับและหลายๆครั้งความจริงก็เป็นหลักทั่วไปไม่ได้หวังผลกำไร แล้วก็ ถ้าเกิด งบดุลไม่เข้มแข็งพอเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเราไม่เชื่อคุณละว่าคุณจะทำ ทำนโยบายการเงินที่เหมาะสมได้ เราก็ได้มีการเจรจากับรัฐบาลนะครับบอกว่า อย่าเพิ่งโอนมาในทีเดียวเลยนะครับคิดถึงกรอบเวลาที่ที่ยาวออกไปไหนแล้วเราจะพยายาม ลดให้นะฮะลดไอ้ตัวนี้แล้วก็หนทางหนึ่งเราก็ใช้วิธีขอ เรียกค่าธรรมเนียมจากระบบ สถาบันการเงินที่เราดูแลอยู่ตอนนั้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารพาณิชย์จะต้องส่งเข้ามา จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดเงินฝากของเขาในในในแต่ละปี ก็เวลาผ่านมาก็ร่วมจะสิบปีแล้วนะฮะก็สามารถลดหนี้ก้อนนี้ลงมาได้ครึ่งหนึ่งตามเป้าหมายนะครับเวลานี้เท่าที่ผมอ่านรายงานที่พอพอผมพอจะมีข้อมูลอยู่บ้างก็ลงมาเหลือประมาณสัก ห้าจุดเก้า แสนล้านบาทหรือใกล้ๆหกแสนล้านบาทแล้วกันนะฮะ เป็นตัวเลขกลมๆเพื่อเพื่อสะดวกในการอธิบาย ทีนี้ ไอ้เจ้าหนี้ก้อนนี้เนี่ยความจริงถ้า ทางฝ่ายรัฐบาลใครที่คิดเรื่องนี้ก็คงอาจจะบอกว่าเออมัน free up space fiscal space หรือว่ามีมีช่องทางด้านหนี้สาธารณะอาจจะให้ก่อหนี้สาธารณะได้เพิ่มขึ้น
อา
ถ้าถ้าคืนมาแต่ผมผมเรียนอย่างนี้ในทางเทคนิคนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นนะฮะอาจจะไม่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 ตรงกับทางแบงก์ชาติสักทีเดียวก็ได้
อือๆ
ก็ หนี้ก้อนนี้ความจริงส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ มีสินทรัพย์ประกอบอยู่ด้วยเช่น การที่ไปเพิ่มทุนธนาคารกรุงไทยในตอนที่เกิดวิกฤต เวลานี้นี่เอาหุ้นกรุงไทยจำนวนนี้เนี่ยตอนที่ผมอยู่เป็นผู้ว่าอยู่เนี่ยประเมินตามราคาตลาดก็มีมูลค่าประมาณสัก สามแสนล้านบาท นะครับความจริงถ้าจะโอนมาเนี่ยแบงก์ชาติเขาก็ย่อมจะมีเหตุผลที่จะบอกกระทรวงการคลังว่า หุ้นกรุงไทยอันนี้เขาอาจจะขอคืนหรือโอนคืนกระทรวงการคลังโดยกระทรวงการคลังซื้อไปแหละ นะครับ ก้อนนี้ความจริงถ้าวิธีที่จะซื้อก็กระทรวงการคลังก็อาจจะต้องเอาเงินมาซื้อจากกองทุนฟื้นฟูหรือที่แบงก์ชาติเนี่ยครับสามแสนล้านบาทถึงไม่ถ้าไม่มีก็ต้องกู้ พอกองทุนฟื้นฟูได้มาสามแสนล้านบาทก็เอาไปคืนได้ ก็กลายเป็นว่าที่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงหกแสนล้านบาทที่เหลือเนี่ย เราเราพูดถึงสุทธิอาจจะสามแสนล้านบาทสามแสนล้านบาทเปรียบเทียบกับตอนต้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทมันก็เป็นจำนวนที่ลดลงพอสมควรเหลือประมาณหนึ่งในสี่นะครับอันนี้ก็ต้องเช็คเช็คดูว่างบดุลของแบงก์ชาติตอนนี้เข้มแข็งขึ้นพอที่จะรองรับได้หรือไม่ผมเองสันนิษฐานว่างบดุลแบงก์ชาติตอนนี้เข้มแข็งกว่าตอนที่ผมเป็นผู้ว่าเยอะนะครับด้วยเหตุผลหลายประการก็คือตอนนี้ถ้าเขาบริหารเงินสำรองเนี่ยไปลงทุนพันธบัตรสหรัฐรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยก็จะสูงกว่า
ค่ะ
พันธบัตรรัฐบาลไทยหรือพันธบัตรธปท.ซึ่งเขาใช้ในการดูดซับเงินตอนที่ไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการ ซื้อเงินตราต่างประเทศอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น น่าจะมีกำไรในแต่ละปี ประกอบกับว่าเงินบาทเปรียบเทียบกับดอลลาร์ตอนนี้ก็อ่อนลง พอสมควรนะครับก็ต้องไปเช็คประเด็นที่หนึ่งก็คือเช็คว่า งบดุลของแบงก์ชาติเขาเขารองรับ ได้แค่ไหนนะครับทีนี้ไอ้การรับมาอย่างนี้เนี่ยที่หวังผลว่าเราจะลดหนี้สาธารณะเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปเช็คอีกทีนะครับว่ามันเป็นไปตามนั้นไหมเพราะว่าโดยปกตินะเรียกกฎหมายแบงก์ชาติเขาก็กำหนดไปแหละ ว่า แบงก์ชาติในฐานะความจริงก็เป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งถ้าดำเนินการในปีไหนที่ได้ รับกำไรแล้วก็ไม่มีขาดทุนสะสมอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะต้องโอนเงิน เราเรียกว่า เงินนำส่งไปที่กระทรวงการคลังนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราโอนหนี้ให้เขาโดยไม่มีสินทรัพย์ประกอบเข้ามาเนี่ย ทางการเงินก็คือเป็นการขาดทุนสมมติว่าสร้างให้เขามีขาดทุนเพิ่มสามแสนล้านบาท
ค่ะ
ทำนองนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการไปชะลอไอ้เงินนำส่ง ถ้าสมมติเขามีกำไรเขาก็ต้องมาหักไอ้เจ้าขาดทุนตัวนี้ก่อนก่อนจะไปนำส่งกระทรวงการคลังสุทธิแล้วเจ้ากันเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ก็คง บางทีอาจจะไม่ได้มีผลในเชิงของการไปลดหนี้สาธารณะสักเท่าไหร่ยกเว้นในเรื่องกรอบเวลานะฮะ แผนทั่วไปที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก็คือใช้เวลายืดเวลา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใจใจร้อนอยากจะทำทันทีทันใดเลยก็ต้องไปคำนวณตัวเลขกันครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะถ้าย้อนกลับไปประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พูดตั้งแต่ต้นว่าจริงๆแล้วอิสระของธนาคารกลางเนี่ยมันมีสองส่วนคือเรื่องเป้าหมายที่ไม่ได้อิสระเพราะว่าจริงๆก็ขึ้นอยู่กับตัวรัฐบาลอย่างเช่นเป้าหมายบ้านเราคือเรื่องเงินเฟ้อกับส่วน
อืม อือฮึ
operation หรือว่าการดำเนินการที่อาจารย์แตกมาสามประเด็นนะคะวันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือถ้ารัฐบาลเขาหันมา
อืม
อยากจะพยายามเข้ามาดูแล
อืม
ในแง่ของการดำเนินการของแบงก์ชาติผู้อีกในหนึ่งที่เป็นภาษาที่พวกเราเข้าใจกันก็คืออาจจะมาลดอิสระในแง่ของการดำเนินการหรือว่า
อืม
operation ตรงนี้อาจารย์มองว่าผลที่อาจจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรในสถานะของบ้านเราณปัจจุบันเนี่ยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่ามันก็จะกระทบเรื่องความเชื่อมั่น ใน ตลาดการเงินในตลาดลงทุนแน่เพราะว่าโดยทั่วไปอย่างพวกการลงทุนเนี่ยเขาเขาก็จะ คำนึงถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อย่างอย่างต่างประเทศมาลงทุนเนี่ยเขาก็ กลัวเรื่อง inflation นะฮะเรื่องอัตรา
อืม
เงินเฟ้ออย่างที่คุณคุณเฟิร์นเก่าเมื่อเมื่อตอนก่อนก่อนเริ่มรายการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับว่าอย่างเช่นประเทศประเทศตุรกีเนี่ยอัตราเงินเฟ้อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ของในปีเดียวราคาเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินก็ต้องอ่อนลงอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนเขาเอาเงินตราของเขามาลงทุนในประเทศไทยเสร็จแล้วได้รับผลตอบแทนออกไปเนี่ยเงินมันอ่อนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าน้อยคนที่เขาอยากจะลงทุน
อืม
อ๋อ
แม้แต่คนไทยเองก็อาจจะไม่อยากลงทุนด้วยซ้ำไปถ้าเงินของเราเนี่ยอ่อนลงเร็วเร็วขนาดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันกระทบเรื่องการลงทุนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
อืมๆ
เวลานี้เราพูดบอกว่าไอ้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตต่ำ ฟื้นตัวช้าเนี่ยเหตุผลนึงก็เพราะว่าเราเราไม่ค่อยได้ลงทุน ไม่ได้ลงทุนในเรื่องใหม่ๆขาดเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยีก็ต้อง หนทางหนึ่งที่จะเรียนรู้ก็เรียนรู้จากเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็มันก็จะกระทบเรื่องเรื่อง ความเชื่อมั่นทันทีอย่างที่ผมเรียนนะครับเอ่ออย่างเอ่อสามเหตุผลที่พูดถึงเนี่ยถ้าเกิดควบคุมเรื่องคนพิมพ์เงินได้ไอ้ความเชื่อมั่นในเรื่องเงินบาทของเราเนี่ยก็อาจจะกระทบ แล้วมันก็ไปกระทบเรื่อง อัตราแลกเปลี่ยนกระทบเรื่องอัตราเงินเฟ้อแล้วยิ่งถ้าระบบการ การเมืองเนี่ย ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย ปรากฏการณ์คือเรื่องการให้สัญญาที่จะแจกเงิน กับในในวงซึ่งมันก็คงจะแข่งขันกันที่จะ แจกคนนึงคนนึงแจกอย่างนี้อีกคนบลัฟขอแจกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีคนช่วยเตือนภัยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะบางทีเรา
ค่ะ
มีเรื่องต่างๆที่กำลังจะทำคิดจะทำแล้วมันเป็นดูแล้วมันเป็นอันตรายก่อความเสี่ยงกับประเทศก็จะหาคนมาช่วยเตือนภัยเนี่ย
อืม
ได้ยากครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะครบถ้วนนะ
ค่ะ ขออีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์ แล้วในบริบทเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ อาจารย์มองว่าสิ่งที่ธนาคารกลางควรทำเพื่อ
อืม
สนับสนุนเศรษฐกิจไทย
อืม
ควรทำอะไรบ้างคะในมุมมองของอาจารย์ หรือทำได้
อ๋อนี่ทำได้เยอะเลย
อืม
ทำได้เยอะความจริงขณะนี้แบงก์ชาติก็ช่วยรัฐบาลอยู่หลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องการพยายามจะแก้ไขหนี้หนี้สินอย่างหนี้เกษตรหรือหนี้ครัวเรือนเนี่ยเขาช่วยทำอยู่อยู่อยู่หลายด้าน
อืม
อันนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ในอดีตนี่ความจริงแบงก์ชาติเนี่ยช่วยรัฐบาลในในหลายๆเรื่องด้วยกันนะฮะในเรื่องการปฏิรูปพยายามจะปฏิรูประบบเศรษฐกิจในด้านต่างๆเพราะว่าโดยทั่วไปอย่างธนาคารกลางเนี่ย ก็จะมีจุดแข็งอยู่บางประการอย่างเช่นข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีบุคลากร ที่อาจจะทำงานวิจัย ศึกษาค้นคว้า อะไรต่างๆความจริงเศรษฐกิจของเราที่ก้าวหน้ามาได้หลายเรื่องและที่เราเห็นเป็นปกติไม่ได้มีปัญหาเป็นระยะเวลา
ค่ะ
พอสมควรแม้ว่าจะเกิดช็อคที่มาจากทางด้านต่างประเทศ
อืม
หลายหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็เป็นเป็นผลพวงจากที่ได้มีการพยายามดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศไปในในทางที่ดี
ค่ะ
อย่างเรื่องการส่งเสริมการลงทุนความน่าเชื่อถือของ สกุลเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ก็เป็นตัวที่ที่สำคัญ
ค่ะแต่
อย่างการก่อตั้งก่อตั้งสถาบันสำคัญสำคัญ ใน ในเมืองไทยเนี่ยธนาคารกลางของเราก็มีส่วนเยอะ เช่นตลาดทุนในตลาดทุนการต่อก่อตั้ง ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยการก่อตั้งกลต.ในประเทศไทยเนี่ยธนาคารกลางก็อยู่อยู่ เป็นฐานในการเตรียมการและก็ ศึกษาจัดตั้ง ส่งคนไปช่วยอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรานี่เป็นตัวเป็นตัวอย่างนะฮะยังยังมีเรื่องอื่นๆครับ
อาจารย์สั้นๆตรงนี้ค่ะแปลว่าอาจารย์มองว่าตอนนี้แบงก์ชาติดำเนินการเหมาะสมและกับเศรษฐกิจไทยในวันนี้ถูกต้องไหมคะ
พวกนี้เราก็ต้องติดตามสถานการณ์นะอย่างเช่นเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ติดตามอยู่เรื่อยๆว่า มันเป็นปัญหาต่อการฟื้นตัวไหมนะฮะเขาเขาก็ไม่คิดว่ามันมันเป็นเป็นเป็นปัญหานะครับเขาพยายามดูให้ความเหมาะสม เช่นสถานการณ์อย่างนี้รัฐบาลประกาศว่า จะต้องมีโครงการ Digital Wallet จะต้องออกมากู้เงิน จากตลาดการเงินจำจำจำนวนมาก
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีผลกระทบต่อราคาเงินหรืออัตราดอกเบี้ยในท้องตลาด
อือฮึ
เขาก็ศึกษาภาวะต่างประเทศที่อเมริกาเวลานี้ดอกเบี้ยก็ดอกเบี้ยนโยบายสูงกว่าของประเทศไทยเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีทีท่าว่ายังไม่ไม่ค่อยยอมยอมลงเท่าไหร่เงินบาทก็อ่อนตัวไป พอประมาณนะครับ เหล่านี้เนี่ยล้วนล้วนอยู่ในการพิจารณาของเขา แน่นอนเขาก็ติดตามอยู่ก็ประชุมทุกๆผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ก็คงประมาณสักแปดสัปดาห์อะไรทำนองนั้นเขาก็ค่อนข้างติดตามแล้วก็พยายามดำเนินการด้วยเครื่องมือต่างๆเนี่ยให้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ผมคิดว่าโดยรวมก็เหมาะเหมาะกับสถานการณ์ครับ
ค่ะ
ครับชัดเจนมากขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
ดร.ประสาร ไตรรัตน์วรกุลนะคะอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอาจารย์ย้ำตอนสุดท้ายนะคะว่าถูกต้องเหมาะสมแล้วในมุมมองของอาจารย์ว่าตอนนี้สิ่งที่ธนาคารกลางกำลังทำนะคะแต่อย่างไรก็ตามธนาคารกลางไม่ได้อิสระทุกเรื่องนะคะต้องแบ่งสองส่วนส่วนเป้าหมายจริงๆแบงก์ชาติต้องคุยกับรัฐบาลอยู่แล้วบ้านเราเป้าหมายเงินเฟ้อกรอบ
อืม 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 อืม
หนึ่งถึงสามามเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเป็นคนเคาะอันนี้ไม่อิสระนะคะแต่ว่าส่วนดำเนินการนี่แหละที่ต้องอิสระ
อือฮึ
เพราะว่าแบงก์ชาติเป็นคนพิมพ์เงิน รัฐบาลเป็นคนใช้เงิน ถ้าไม่อิสระคนพิมพ์คนใช้คนเดียวกัน อันนี้น่าจะเกิดผลเสียกับประเทศ สอง คือการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้วก็กระทบระยะยาว ตรงนี้ก็มีประเด็นนะคะว่าแบงก์ชาติก็ต้องขานอำนาจ และสามก็คือธนาคารกลางอาจจะไม่เป็นที่นิยมของมวลชนอาจารย์ใช้คำว่าเป็นฝั่งเตือนภัยเนาะแต่ว่าก็จำเป็นในการรักษาเสถียรภาพ ท้ายที่สุดหนี้กองทุนฟื้นฟูถ้าโอนมาจริงๆต้องมาฝั่งทรัพย์สินด้วยนะตอนนี้เหลือ หกแสน ทรัพย์สิน สามแสน เน็ต สามแสน ที่เป็นหนี้ก็ต้องดูว่างบดุลรับได้ไหมแล้วก็จะบริหารจัดการอย่างไรแต่ว่าถ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ลดอิสระอาจจะกระทบความเชื่อมั่นแล้วก็การลงทุนนั่นเองค่ะ
อืม นะอ่ะก็ต้องดูกันต่อไปว่า
อืม
<laughs> ดุลยภาพที่จะมีขึ้นต่อไปนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนว่าฝ่ายหนึ่งอยากเห็นตัวเลขเศรษฐกิจดีๆแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้นะพื้นฐานเนี่ยมีตัวเลขที่บอกอยู่ว่าเราควรจะเป็นอย่างไรฝากกด
อืม อืม
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ